ใครชอบปฏิบัติธรรมแล้วเข้าไม่ถึง คุณดูคลิปนี้ ถ้าใครชอบปฏิบัติธรรมนะ กดติดตาม กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ครับ เพราะถ้าคุณไม่กด ใช่ไหม คุณก็จะพลาด อันนี้เป็นทางลัดที่คุณจะนั่งสมาธิได้ไวขึ้น หรือสงบขึ้น อ่า ถ้าคุณเข้าห้องญาณห้องฌานผม แล้วมันจะเป็นยังไง ดูคลิปนี้ดูให้จบ พี่คนนี้ไม่ได้เข้าคอร์สกับผม แต่อยากให้มีเงินมาเข้าคอร์ส เขาก็เลยลอง ลองเสร็จปุ๊บ เขามีเหตุ มีผล มีผลลัพธ์ที่เห็นได้ ผมก็เลยเอามาทำคลิปให้ดูว่า อ่ะ สัมภาษณ์เขาดูว่า หลังจากที่เขาเข้าห้องแล้วอ่ะ เกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณชอบปฏิบัติธรรม แล้วนั่งสมาธิ แล้วมันนั่งนิ่งไม่ได้ ดูคลิปนี้นี่แหละ พี่คนนี้ก็ทำเองที่บ้านครับ ไม่ต้องไปไหน ไม่ต้องเสียเวลาไปวัด หรืออะไรก็แล้วแต่ สามารถทำได้เองที่บ้านใช่ไหม ทำได้ทุกวัน แต่ของผมมันง่ายกว่านั้นไง ดูคลิปนี้ ใครต้องการเข้า แอดไลน์ แอดตรงนี้ แอปเขียวขึ้นมา ต้องมีแอดด้วย แล้วก็ทักมา แล้วมันจะมีรายละเอียดให้ว่า แล้วก็พิมพ์ไว้ว่าต้องการเข้าห้อง ใช่ไหม ต้องการเข้าห้องญาณ ทดลอง ดูว่ามันเป็นไง ผมให้ใช้ฟรี สามสิบ วัน ฟังก์ชันห้องจะเปิดไม่เต็ม จะมีอยู่แค่ส่วนหนึ่ง เออ ถามว่านั่งสมาธิได้บุญไหม ได้ เข้าห้องผมได้เหมือนกัน ไปลองดู ของแบบนี้ต้องลอง มีโอกาสให้ลองแค่ สามสิบ วัน หลังจากถ้าเกิน สามสิบ วันแล้วคุณจะเข้าไม่ได้ โอเคไหม อันนี้ให้ลองฟรี จะได้รู้ว่าเวลาเข้าแล้วมันเป็นไง เข้าแล้ว เราไปลองนั่งสมาธิดู มันก็จะเปลี่ยนไปครับ มันจะไม่เหมือนกับที่เคยมี วิชานี้ไม่มีอยู่ในโลกปกติ ปกติคุณจะต้องไปปฏิบัติธรรมนู่นนั่นนี่ ของผมคือไม่เหมือนกัน ไปลองดูนะ คนเขาลองมาแล้ว เห็นผลแล้ว ลูกค้าผมอะลองแล้ว หลายคนเป็นเหมือนกันหมด โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ให้ลอง ให้ทดสอบเฉยๆ ว่าเป็นยังไง อืม ใครชอบฝากกดติดตาม กดใจ กดไลค์ กดแชร์ กดรีโพสต์ให้ด้วย โอเค แล้วก็ลองแล้วเป็นไงก็พิมพ์ไว้ ตามนั้นนะครับ มีโอกาสแค่นั้น สามสิบ วัน ที่ใช้ได้ฟรีนะ รีบๆซะ อ่ะ ดูคลิปนี้ให้จบ คุณจะรู้ว่าเขาลองแล้วเป็นไงมั่ง เออ
เข้าแป๊บเดียวก็นิ่งแบบ
มา เดี๋ยวเริ่มสัมภาษณ์
ค่ะ
ก่อน ก่อนเจอผมใช่ไหม พี่พี่เช็คกับผมแล้ว
ค่ะ
ก่อนเจอผม
ค่ะ
ผมก็ให้รู้ว่าผมทำอะไรได้ใช่ป่ะ
ค่ะ
อ่า แล้วพี่ก็เลย อ่า แต่ยังไม่มีเงิน แต่พี่สนใจที่จะทำให้มันดีกว่านี้
ไม่มีเงิน จะเข้าคอร์ส
อืม จะเข้าคอร์ส
ค่ะ
ผมก็เลยบอกว่า งั้นก็ลองเข้าห้องญาณไปก่อนใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ห้องญาณผมไม่เหมือนใครใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม ปกติเขาต้องไปปฏิบัติธรรมกัน เพื่อนั่งสมาธินู่นนั่นนี่ให้ได้ญาณได้ฌาน
ค่ะ
อืม ของผมไม่เหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ
และอ่ะ ก่อน ก่อนที่จะ ก่อนที่จะปฏิบัติอ่ะ ก่อนที่จะปฏิบัติอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ปกติพี่เข้า นั่งสมาธิอยู่ที่บ้านเป็นไงมั่ง
ค่ะใช่
นั่งได้ไหม
นั่ง นั่งไม่นิ่ง จิตไม่ค่อย จิต จิตไม่ ไม่สงบค่ะ ก็นั่งได้ ได้งูปลาปลา
ได้กี่นาที
ค่ะ ก็ครึ่งชั่วโมง
โอ้ครึ่งชั่วโมงก็เยอะแต่นั่งไม่นิ่ง
ครึ่งชั่วโมง <chuckles> ค่ะ แต่ว่าจิตฟุ้ง
อ่า
จิตมันฟุ้งค่ะ
อืมแล้วพอ
จิตฟุ้ง
พอผมบอกว่าอ่ะพี่ก็อยากลองเข้าห้องยาน
ค่ะ ค่ะ ก็เลยมาขออาจารย์เข้า ทั้งๆที่ยังไม่ได้เข้าคอร์สใหญ่ เพราะยังไม่มีเงิน
อืม
ก็เลยมาขออาจารย์เข้าห้องเล็กก่อน
ปรากฏว่า
เพื่ออยากจะได้ด้านสมาธิ
เป็นไงมั่ง
ค่ะ พอมาเข้าห้องอาจารย์แล้วก็ รู้สึกว่าเข้าไปแป๊บเดียวหนึ่ง หายใจแค่เฮือกเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็จิตนิ่ง นิ่งแล้วก็สงบมากเลย แล้วก็มีความสุขเหมือนไม่อยากจะออกอ่ะ
อืม
ไม่ ไม่อยากจะออก
ฮะ เดี๋ยวนะ
ไม่อยาก
อันนี้หมายถึงว่าตอนตอนที่คุณนอนหรือว่าตอนที่คุณนั่งสมาธิเอง
ตอนที่นั่งสมาธิ ตอนนั่งสมาธิเหมือนกับว่าอย่างแต่ก่อนเนี้ยที่ยังไม่ได้เข้า
อ่า
เข้าห้องนะคะ
อืม
ก็นั่งแบบเบื่อเบื่อ นั่งแล้วก็เบื่อแบบ
อ่าอ่า
อือหือ นั่งก็เบื่อ แต่ตอนเนี้ยไม่เบื่อมีความสุขที่ว่าจะนั่งต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วก็นิ่ง
แล้วนั่งได้แล้วคุณนั่งได้นานขึ้นไหม
นานค่ะ
อืม นิ่งขึ้นไม่ฟุ้ง
นานขึ้น ไม่ฟุ้ง สงบ แต่ก่อนเนี้ยจะเอาจิตมาไว้ตรงหน้าผากตรงเนี้ย แล้วมันก็ปวดปวดหนึบหนึบ มันเกร็ง มันอะไรไปหมดไง
อ่าอ่าอ่ามันตึงตึง
มันตึงแต่ตอนเนี้ยมันไม่เป็นอะไรเลย
อืมอืม
มัน มันแบบ มันเงียบสงบ แล้วมันเหมือนกับว่าเราที่จะเอาจิตมาอยู่ อยู่ข้างบน เหมือนให้อยู่ข้างบนเนี้ยเนาะ
แล้วเป็นไง
ก็มันไม่ ไม่ปวด ไม่ตึง ไม่อะไร มันเบาสบายอะ
อืม
<coughs> เบาสบายจนบางทีก็ยังไม่อยาก ยังไม่อยากจะออกจากสมาธิอะ
advance
<laughs> ไม่รู้นะ แต่ทีนี้ต้องออกบางทีไอ้ตัวเล็กอะมากวน
อ่าแล้วเข้าเข้าห้องยานผม ตอนแรกตอนแรกเข้าห้องยานผมพี่ทำไงมั่งอ่าเล่าอันนี้เล่าให้คนอื่นฟังแล้วกัน
ตอน ตอนที่เข้าห้องยานก็พอเข้าปุ๊บก็รีบหลับเลย
ก็คือ login เข้าห้องเข้าไลน์ใช่ไหม
ค่ะ กด ค่ะกด
กด add เข้ามาเสร็จปุ๊บ
กดแอดเข้ามา
พอถึงตอนจะนอนก็แค่กดโทรออก
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่กดโทรออก
แล้วก็ปิดไมค์ปิดไมโครโฟนใช่ป่ะ
ปิดไมค์ค่ะค่ะปิดไมโครโฟนแล้วปิดไฟหลับเลย
อืมก็สงบแล้วก็นอนได้เลย ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วการนอนเป็นไงมั่ง
ค่ะ นอนก็นอน นอนได้แบบ นอนแบบอะไรอะ เขาเรียกว่าอะไร หลับลึก
ก่อนก่อนเข้าเป็นไง
ก่อน ก่อนเข้านี้ก็ลึกเป็นบางวัน
อืม
ลึกบ้าง ไม่ลึกบ้าง อะไรอย่างเงี้ย บางวันก็ลึก บางวันก็ไม่ลึก <chuckles>
ก็คือแต่เข้าแต่ถ้าเข้าทำแบบที่ผมบอกนี่คือหลับลึกเลยทุกคืน
ลึกเลยค่ะ
อืมไม่ว่าจะเป็นวันพระวันโกนลึกหมด
ลึกเลย อืม ขนาดว่าเมื่อคืนนี้ วันนี้วันพระเนาะ
อ่า
เมื่อ เมื่ออ่าเมื่อคืนนี้เข้าก็
เมื่อคืนวันโกน
นี่ไปเลย เพราะว่าก่อน ก่อนจะ อ่า ก่อนจะหลับอ่ะ ก็จะสวดบทคาถาสองนาทีของอาจารย์น่ะ
อ่าอ่า
ครึ่งครึ่งชั่วโมง
อืม
ค่ะ
อ
ครึ่งชั่วโมง อืย่างรู้ว่าเราจะหลับสี่ทุ่มเนี้ยก็จะสวดตอนสามทุ่มครึ่งค่ะ
ม อืม
ก็จะเปิดฟังตอนสามทุ่มครึ่งแล้วพอเราก็ปิดไฟหลับเลย แต่เมื่อคืนนี้สนิทเลยค่ะ
อืม หลับดี
ค่ะทั้งที่เป็นวันพระเนาะค่ะ
อ้าวแล้วปกติวันพระวันโกนหลับไม่ดีเหรอ
เป็นบางครั้งค่ะ
อ๋อ
ค่ะเป็นบางครั้ง
ปกติแล้วถ้านั่งสมาธิไม่ได้อะ ส่วนใหญ่นะปกติถ้านั่งสมาธิไม่ได้มันจะมีมารมาผจญมันก็เลยนั่งไม่ได้มันก็จะฟุ้งไปนู่นไปนี่แหละ
ค่ะ อ๋อ
อืมแต่พอเราฟังบทสวดก่อนเพื่อขจัดออกไปใช่ไหม แล้วเข้าห้องญาณมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแค่นั้นเอง
ค่ะ อือฮึค่ะ
อืมห้อง
ตอนนี้มีความรู้สึกว่ารักในการนั่งสมาธิมาก
ดีได้บุญ
อย่างต ค่ะอย่างแต่ก่อนเนี้ยก็คือคือนั่งเพราะเหมือนกับว่า เราต้องนั่งแล้วนั่งมันไม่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 สุขอะเราทำถูกไหมเราอะไรไหมแล้วมันก็ปวด
อ่าอ่า
หนึบหนึบตรงอืม
แต่นี่คือ
แต่ตอนเนี้ยมันมันสบายมันสบายไปหมดเลยอะ <laughs> บอกไม่ถูก
เด
มันสบายเหมือนมันไม่ปวดไม่อะไรเลยนะมันสบายบอกยังไงดีอ่ะอืม
อืม อื ม นิ่งมากๆอืม
ค่ะ
ดีดีดี
ไม่ปวดตรงหน้าผากไม่ปวดอะไรมันนิ่งแบบเบาสบายมากเลย
อืมแล้ววิธีเข้าห้องผมก็ง่ายใช่ไหม
ค่ะ
แล้วพี่ขอยัง
<laughs>
เอา มันเข้าได้สมมุติว่ามันเข้าสมาธิได้ตอนนอน ถ้ามันเข้าสมาธิได้เข้ายานได้ได้บุญคุณก็ขอได้ คุณก็ลองขอดู
ก็กลัวว่าจะขอหลายอย่างมันต้องขอทีละอย่างหรือยังไง
ขอทีละอย่างอ่ะอยากขอโชคลาภขอเงินคุณก็ขอเลยลองดู
ถ้าสมมุติว่าวันไหนเราขอโชคลาภเราก็ไม่ต้องขอเพิ่มฌานอย่างเงี้ยเหรอคะ
ขอไปเถอะเดี๋ยวดูว่าเขาให้อะไร
อ๋อพี่ก็ยังไม่กล้าขอตอนเนี้ยพี่ก็ว่าขอให้ได้สมาธิแล้วก็ขอเพิ่มฌานพี่ก็เลยไม่ได้ขอขอเรื่อง
อืม สมาธิอ่ะตอนเนี้ยเท่ากับไม่ต้องขอมันได้อยู่แล้วรู้ว่าได้อยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
ถูกไหมพี่ก็ลองขอดูขอโชคขอลาภดูซิว่าในตอนนอนจะเกิดอะไรขึ้น
อ
อืม
ืม
แล้วเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตว่าถ้านอนแล้วจะเห็นนู่นนั่นนี่ไหม
อืมอืมเห็นนี่พี่คงไม่เห็นเพราะว่าพี่เป็นคนที่หลับแล้วมันไม่ไม่เคยฝันตั้งแต่ไหนแต่ไรมา
<laughs> ก็ไม่ไม่ลองต้องลองไง
เออเออใช่ใช่ต้องลอง
เออ ไม่ลองจะรู้เหรอ
ค่ะ อ๋อถ้างั้นเราก็ขอขอโชคลาภอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่า ก็ลองดูแล้วเดี๋ยวดูกันว่าได้ไม่ได้
ค่ะ อ๋อค่ะ
อืม
ก็เลยแต่พี่เป็นฝึกที่บ้านเองก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองทำถูกไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่มีแค่ต้องนั่งให้นิ่งนั่งให้สงบแต่ถ้านั่งได้แล้วก็คือนั่นแหละก็ได้แล้วอ่ะ
อืมฮึ ค่ะ อืม
อืมแต่เริ่มจากการเข้าห้องญาณถูกป่ะ
ค่ะ
ง่ายไหม
ใช่ใช่ง่ายค่ะ อยากจะมีเงินเข้าทั้งปีเลย
มันก็ขอดิครับ ต้องลองดูว่ามันเข้าไหม
อืม
โอเคไหม
ขอเงินเข้าทั้งปีอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออแต่ขอจากทางไหนไม่รู้อ่ะ ลูกมีไหม
อืม ค่ะลูกมีค่ะ
ลูกมีไหม อ้าวเผื่อเงินมาทางลูกก็ได้ลูกได้โบนัสให้มาอะไรอย่างงี้ไปลองขอเลยคืนนี้
เนี่ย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 วันสามเอ็ดเนี่ยลูกจะให้โบนัสละสาธุขอให้ได้ก้อนใหญ่
โอ้โหไปขอเลย
เพราะว่าเขาให้ทุกปี
อ่าไปดูไปดูว่ามันเป็นยังไง
ค่ะ แต่ปีนี้ขอให้เยอะหน่อยอุ้ยตอนนี้ที่พูดนี่ขนลุกนะอาจารย์
<laughs>
โอ้ย
อันนี้ก็เส้นดีเกิน
เนี่ยเป็นตั้งเลยเนี่ย
เออนั่นแหละคืนนี้ลองเลยแล้วขอติดติด
ขอปีนี้ได้เป็นหลักแสนนี่เนาะ
ขอติดติดกันทุกคืนนะ ถ้าได้ก็มาเข้าคอร์สซะจะได้จบจบ
ใช่ใช่ขอให้ลูกให้โบนัสหลักแสนเนาะ
อืม ผมถ้าเข้าคอร์สทำให้ advance กว่านี้ได้
อืม
อืมผมทำให้เบิกทรัพย์เบิกอะไรได้
เพราะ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 ทุกปีลูกจ่ายโบนัสสามเอ็ดธันวาไงทุกปีได้หลักหมื่น
เออ อ่าเดี๋ยวมาดูกัน <laughs> ว่าเป็นยังไง
ขอให้คือขอให้ปีนี้ได้หลักแสนนะโอ้หลักแสนเนี่ยเคย
เออพี่ไปขอเอง พี่ไปขอเองตอนเข้าห้องก่อนเข้าห้องนั่นแหละ ขอปุ๊บแล้วพี่ก็นอนไปเลย
บอกว่าขอให้ บอกว่าขอให้คืนนี้ขอให้เออว่าเราขอบอกว่าขอให้ปีนี้วันพรุ่งนี้วันปีสามเอ็ดนี้เราเจาะจงไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่
เจาะเจาะจงไปเลยสามสิบเอ็ดนี้ขอให้ลูกให้เงินโบนัสเยอะๆจะได้มีเงินมาเข้าคอร์สใหญ่กับอาจารย์
อืม ถูกต้องแล้วลองดูว่าเป็นยังไง
ค่ะ
โอเคแล้วเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันตอน
อาจารย์คะขอถามขอถามอีกทีว่า
อืม
ถ้าสมมุติว่าตอนอย่างตอนเช้าอ่ะพี่ตื่นมาพี่ตื่นเร็วเงี้ยใช่ไหมเสร็จแล้วพี่ล้างหน้าล้างตาแล้วพี่ไม่ออกจากห้องแต่พี่นั่งสมาธิ
อืม ได้
ต่อต่อ
ได้พี่ก็ลองดู ไม่มีปัญหา
อืมพี่ก็ ต่อไปจนกว่าอาจารย์จะออกอะบางทีอาจารย์ออกบ่ายโมงอะไรเมื่อน่าจะออกห้องอ่ะ
ก็แล้วแต่ไม่เพราะว่ามันมีคนที่ทำงานกลางคืนอะไรพวกนี้ไง
ใช่ใช่ ค่ะ
เขาเขาต้องนอนตีสามตีสี่อ่ะเขาก็ตื่นเที่ยงเงี้ยผมก็ต้องให้เปิดอยู่ตลอด
อือฮึ ค่ะ ค่ะถ้างั้นน่ะตอนตอน
ถ้ามันมีของคนต่างประเทศผมอาจจะต้องเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ได้ไม่แน่
อืมถ้าเกิดพี่อยากนั่งสมาธิพี่ก็เปิดเปิดรับเปิดรับ
ถูกมันได้ได้เหมือนกัน
นี่เนาะ อื
อืม
ม
ตราบใดที่อยู่ในบ้านหลังนั้นอยู่ในห้องเดียวกันน่ะยังไงก็ได้
อ๋อ ค่ะค่ะ
อืม เหมือนเหมือนหนังเรื่องอวตารพี่ที่พี่ที่ไอ้พระเอกนางเอกเอาหางไปต่อกับต้นไม้อ่ะ
อืม อือฮึอือ
เออแบบเดียวกันนั่นแหละ
อ๋อค่ะแล้วแล้วแล้วอย่างนี้พี่ต้องอุทิศไหม
<laughs> เอาไปเชื่อมตรงนั้นแหละ อุทิศสิ
อย่างสมมติว่าเราฟังบทสวดมนต์เราต้องอุทิศ
ฟังอุทิศก่อนจะเข้าเข้าห้องยานห้องฌานพี่ก็อุทิศให้เทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว
อ้าว ไม่เคยได้ทำเลยนะเนี่ย
เออไปทำเพิ่ม ไปทำเพิ่มก็จะได้บุญเพิ่ม
<chuckles> ก่อนที่จะ เออ
แล้วก็ขอ อุทิศเสร็จแล้วขอเลยแล้วพี่ก็นอนไปที่เหลือเขาก็จะทำอัตโนมัติเอง
ค่ะ อือฮึ อืมอุทิศให้เทวดาประจำตัวอย่างเดียวนะคะ
อย่างเดียวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวด้วย
อ๋อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว
อืมมีอะไรไม่รู้
และตอนเนี้ยพี่พี่ขอถามอีกหน่อยเวลาพี่ไหว้พระสวดมนต์อะไรเนี้ยแต่ก่อนเนี้ยพี่ต้องอ่ากรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยแต่เดี๋ยวนี้เราต้องไม่ต้องให้แล้วเนาะ
ให้ให้ตัวเองก่อน
ให้ตัวเองกับเทวดาประจำตัว
ให้ให้ตัวเองรอดก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวไปให้เจ้ากรรมเจ้ากรรมวิ่งตามทันพี่ทำไง
อืม
ให้เจ้ากรรมเยอะๆอืม
เฉพาะเจ้ากรรมนายเวรอย่างเดียวที่เราไม่ให้แต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยังเราเคารพนับถืออย่างเจ้าแม่เจ้าอะไรนี่เรา
ทุกอย่าง ทุกอย่างของเราให้เราหมด
ให้ให้หมด
ให้เทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพประจำตัวพระประจำตัว
ยก ค่ะ ค่ะ
อืมให้ทุกอย่าง
ยกเว้นเจ้ากรรมนายเวรอย่างเดียว
เจ้ากรรมนายเวรไม่ให้ให้มันล้างท้ายเราไปไม่ต้องตามตามไม่ทัน
อ๋อค่ะค่ะ
อืม ถ้าถ้าเข้าคอร์สแล้ว
ตั้งแต่ตั้งแต่ที่
ถ้าเข้าคอร์สแล้วเดี๋ยวผมตัดกรรมให้
ค่ะ
อืมตอนนี้อย่าตอนนี้อย่าเพิ่งให้มันตามทันอืม
อุ้ยขนลุก คุยกับอาจารย์แล้วขนลุกอ่ะ
อืมอาจารย์มีของเยอะ
เนี่ยที่สีขาวๆที่อยู่ใน <laughs> ที่สีใสๆน่ะพี่ชอบจังเลย
อันไหน
ใสๆเนี่ยใสๆตรงที่แขวนหน้าอกเนี่ยอะไรใสๆสีขาว
เนี่ย
สีขาวข้างล่างอีกทีนึงค่ะ
ทำไมอ่ะ
เนี่ยค่ะอะไร
หินเมืองบาดาล
นั่นแหละพี่เห็นแล้วพี่พี่พี่นี่เลยอ่ะ
โอ้ผมมีเยอะกว่านั้น
อุ้ย โอ้ยอยากไปหาอาจารย์จังเลยอ่ะ
เอองั้นพี่ก็มาโอ้ย
จ้างใครขับรถให้เนาะ
ผมมี เออประมาณนั้นแหละ
อาจารย์อยู่กี่วันละคะ
<laughs> น่าจะสิ้นปีเป็นอย่างน้อย
ก็สิ้นปีก็สามสิบเอ็ด
ก็นี่ก็อีกตั้งหลายวันไง แต่จะมาพี่ต้องพิมพ์ไลน์มาบอกก่อนนะว่าเอ้ยวันนี้จะมาเพราะบางทีผมมีคุยกับลูกค้าตอนกลางวันอะไรอย่างนี้
อ๋ออืม
อืมมาทำวัด
คงยากอ่ะ
มาสวดมนต์นอนวัดสักคืนแล้วจะรู้ว่าทำไมผมถึงมา อืม
อยากไปแต่ว่ากลัวรถเป็นคนขับรถไม่เก่ง
หาเพื่อนหาอะไรมานอนวัดด้วย
ไม่มีอะเขาเป็นคริสต์กัน
ไม่มี อ๋อโอ้ยแต่ก่อนผมก็เป็นคริสต์
อ๋อ
คริสต์เป็นคาทอลิก
แล้วไปแบบแบบพี่อ่ะจะไปนอนค้างคืนที่ไหนบางทีพี่ต้องขออนุญาตลูกไง ลูกอยู่อีกบ้านหนึ่งแล้วเขาเอากล้องส่องเราอ่ะ
ก็บอกว่ามานอนวัด
ลูกเขาไม่ศรัทธาเขาบอกเขาดูข่าวที่ว่าดูถูกหลอกถูกอะไรเยอะแยะ
ไม่เกี่ยว
พี่ก็ถึงต้องไหว้พระที่บ้านไง
มานอนวัด อืม
<laughs> พี่ลูกพี่บอกว่าวัดนั่นแหละตัวดี
วิไอที่ที่ผมเข้าที่ผมเข้าห้องหรือทำอะไรพวกนี้ได้ก็เพราะวัดนี้
อ๋อค่ะค่ะพี่เคยผ่านละ
อืม นั่นแหละ
เคยผ่านตรงเด่นชัยตรงนั้นน่ะสวยงามมากวัดเนี้ย
อืมไม่อาจจะคนละวัดก็ได้นะ
ถ้ามี
มันมีอยู่สองวัดวัดหนึ่งนี่อยู่ติดถนนเลยอีกวัดหนึ่งติดเหมือนกันแต่ไม่เห็นอะไร
เอา เอาแล้ววัดที่อาจารย์อยู่วัดไหนอ่ะ
ก็วัดที่ไม่มีพระนอนอ่ะ
เหรอคะ
ถ้าวัดสวยๆมีพระนอนมีหงส์ตัวใหญ่ๆนั่นไม่ใช่นั้นนั่นเทาดำนะไม่ได้นะ
เออ เออเออเออพี่ก็นึกว่าวัดนั้นนั่นพี่ก็นึกว่าวัด
ไม่ใช่นะเข้าไปนี่งานเข้าเลยนะ
เอา เอาก็เคยเห็นแต่วัดนั้นแล้ววัดวัดนี้ไปทางไหนอะคะ
อ่ะอันนั้นไม่ได้นะ อันนั้นเทาดำ
เออแล้ววัดนี้ไปทางไหนอะคะ
ก็เลยวัดนั้นมาหน่อยถ้าพี่มาจากลำปางอยู่ทางซ้าย
เลยเลยวัดนั้นไปอยู่ทาง
เลยมานิดเดียว
อืม
ขึ้นเนินปุ๊บขึ้นเนินจากวัดนั้นขึ้นเนินขึ้นเนินเสร็จ ซ้ายเลยอยู่ทางซ้าย
อื ถามงั้นแหละพี่จะมีโอกาสไปไหมเนาะ
อืม อย่านะวัดพระนอนนั่นอย่าไปนะ
เออเนี่ยถ้าไม่ถามนะเห็นว่าสวยๆอยู่ตรงนั้น
ไม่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 มีใครไปแล้ว
อ๋อค่ะค่ะ
อืม วัดนั้นไม่ใช่นะผิดวัดเลยนะ
ค่ะค่ะ อยากไป อยากไปจังเลย
<laughs> เออโอเคตามนั้นพี่
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณครับอ่ะอ๋ออ๋อเดี๋ยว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 
ค่ะ ค่ะ
อ่ะฝากถึงคนอื่นสิ พี่ว่า
อ๋อ
ถ้าพี่เป็นพี่พี่จะแนะนำคนอื่นว่าอะไร
พี่พี่ ค่ะพี่ขอฝากทุกๆท่านที่อ่าได้ดูคลิปนี้นะคะว่า
อืม
เอ่อพี่พี่อะผ่านมาเยอะผ่านผ่านคือการผ่านการดูดวงการอาจงอาจารย์อะไรถูกหลอกถูกอะไรมาเยอะแต่พี่มี <laughs> พี่ผ่านมาเยอะไอ้หกสิบแปดแล้วค่ะแต่พี่มาเจออาจารย์เนี่ยพี่ว่าของจริง
อืม อืม
ของของของจริงแท้แน่นอนเลยแล้วก็เพราะว่าพี่มารู้จากการที่ว่าพี่ไปเช็คดวงกับอาจารย์นะคะอาจารย์จะให้พี่พี่ตรวจสอบโดยการยกขวดน้ำอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเราทำเองไม่ได้แต่พี่มาเจออาจารย์เนี่ยทั้งทั้งที่ เราอยู่กันคนละที่เนาะ
อืม
อืมแต่พี่สามารถเช็คเช็คเช็คได้กับอาจารย์อ่ะอาจารย์เป็นคนแนะนำคำสอนคำอะไรให้อ่ะค่ะถ้า
อืม อืม
ใครมีโอกาสแล้วก็มีทรัพย์ อ่าก็มาเช็คกับอาจารย์ก่อนนะคะอาจารย์จะแนะนำแล้วก็เข้าคอร์สพี่เนี่ยอยากจะมีเงินมากที่อยากเข้าคอร์สใหญ่
อืม
อ่าแล้วก็ถ้าสมมุติว่ายังไม่มีเงินอย่างพี่เนี้ยยังไม่มีเงินเยอะพี่ก็ขออาจารย์เข้าคอร์สอ่าฝึกนอนเนี่ยค่ะนอนเนี่ย
อ่า
ก็
ไม่ที่ที่ผมทำคลิปเนี่ย
ดีมากแล้วก็
ที่ผมทำคลิปเนี่ยผมจะให้ทดลองเข้าห้องฟรีแต่ไม่ใช่ห้องพี่
อ๋อ ค่ะ
ไม่ห้องพี่เป็นห้องที่เสียเงินเข้าแต่อีห้องฟรีอ่ะมันสามารถปิดฟังก์ชันได้
อือฮึ
อืมไอ้พวกยานกระชาน
ก็ถ้ายังไม่มีเงินก็เข้าห้องฟรีกันก่อน
ยานกระชานไม่ได้แต่อาจจะได้โชคลาภนิดๆหน่อยๆเพื่อที่จะมาเช็คมาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมจะให้ฟรี
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เออมันจะไม่เหมือนกัน
ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วมีโอกาสก็ไปทดลองเข้าห้องฟรีกับอาจารย์ก่อนก็ได้ค่ะพี่ขอแนะนำเลยจริงๆ
อืม ทำไงมั่งนะ
ของจริงแท้
ตอนตอนทำทำไงมั่งนะอ่ะอธิบายให้
ตอนทำก็เพียงแค่เรากด เราอยู่ในกลุ่มไลน์ในห้องนั้นแล้วใช่ไหมคะทุกคนอยู่ในกลุ่มไลน์นั่นแล้วพอถึงเวลาเนี้ยประมาณสามทุ่มหรือสี่ทุ่มเราก็กดเข้าร่วม กดเข้าร่วมการโทรกลุ่ม
อืม
อ่าแล้วก็ก็ปิดปิดปิดเสียงไมโครโฟนแล้วเราก็หลับหลับเลย
อืม อืมจะขออะไรก็ขอก่อนนอนใช่ไหมแล้วไปสังเกตดูว่า
เช้ามาตื่นมา อ๋ออ๋ออ๋อ
นอนแล้วเป็นไง
ใช่ใช่ใช่ก่อนนอนก็ขอ แล้วก็สังเกตดูว่าหลังจากเรามาเข้าห้องนี้แล้วเรานอนหลับเป็นยังไงอาการเป็นยังไง
อืมตื่นเออตื่นมาเป็นไงมั่ง
ค่ะ ถ้า ตื่นตื่นมาก็สดชื่นสดชื่นมากเลยค่ะสดชื่นมากเลยตื่นมาแล้วก็กดออกจากห้องแค่นั้นเองง่ายๆค่ะถ้าถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วมีโอกาสนะคะ
อืม เดี๋ยวไปลองดู
ก็ขอเชิญชวน
อืม
ไม่ลองไม่รู้แต่แล้วทุกคนจะรู้
<laughs> อันนี้ต้องลองใช่ไหม
ไม่ลองไม่รู้แต่ทุกคนจะรู้ว่าของจริงพี่ยังเสียใจเลยพบไม้งามเมื่อขวานบิ่นถ้าตอนนั้นพี่มีเงินนะพี่จะ
พบอะไรนะขออีกทีดิ พวกอะไรนะ
<chuckles> ตอนถ้าตอนนั้นน่ะพี่มีเงินพี่ไม่ถูกหลอกไม่อะไรนะโอ้ยเงินแค่หมื่นแค่หมื่นห้านี่นะพี่ดีดนิ้วแป๊บเดียวแต่ตอนนี้พี่ถูกหลอกจนหมด
อืม
<chuckles>
เออนั่นแหละ พวกส่วนใหญ่จะสะบักสะบอมแล้วถึงมาเจอผม
พี่ พี่ยัง ใช่พี่ยังเสียดายเลยมาเจออาจารย์ช้าไปถ้าเจอตอนนั้นโอ้ยพี่จะ
อืม ไม่แต่ถ้าเกิดว่าเจอผมก่อนหน้านี้เจ็ดเดือนผมไม่ไม่มีระดับนี้
อ๋อ
สิ่งที่ผมได้เพิ่งได้ในเจ็ดเดือน
ค่ะ
ไม่เกินนั้น
งั้นก็คงเป็นถึงวาระโอกาสของพี่ที่จะได้เจออาจารย์ตอนที่อาจารย์
ถูกต้องใช่ เพิ่งจะมาเจ๋งตอนนี้แหละ
ตอนที่อาจารย์เก่ง
เออถูกต้อง
ค่ะ <laughs>
อืม
ค่ะค่ะขอทุกคนอย่าลืมนะคะมีโอกาสเข้าไปเลยค่ะอย่าเสียโอกาสดีๆนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคได้ โอเค ขอบคุณครับ อืม ครับ